สมเด็จพระเทพรัตร,ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสนพระราชหฤทรไทยศาลาผู้พิพาทผู้พิการในงานมหกรรมเอ็กซ์โปโลก2010ที่สนับสนุนให้ผู้พิการด้านต่างๆได้แสดงความสามารถและยังจะแสดงเทคโนโลยีที่ช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการในการดำรงชีวิตด้วย อนบ่ายของวันที่19กรกฎาคมพุทธศักราช2553สมเด็จพระเทพ,พร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยมพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาผู้พิการหรือ l i f e and Sunshine Pavilion ในงานมหกรรม EXPO โ,โลก2010นายเฉาจื้อผิงพุผู้ในการศาลาผู้พิการเฝ้าทูและองพระบาทรับเสด็จนับเป็นครั้งแรกของการจัดงานมหก,ก,กรรม EXPO โโลกที่สร้างศาลาสำหรับผู้พิการขึ้น สาลานี้สร้างขึ้นในหัวข้อว่าขจัดการแบ่งแยกบรรเทาความยากจนความลหลงไหลในชีวิตและสังคมที่เป็นธรรมชีวิตเมืองที่ดีกว่าเพื่อผู้ด้อยโอกาสเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนสนใจผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสมากขึ้นผู้นำชมในสาลาผู้พิการนี้ล้วนแต่เป็นผู้พิการด้านใดด้านหนึ่ง แสดงให้เห็นว่าคนพิการพัฒนาตนเองให้สามารถทำงานอยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีภายในศาลาผู้พิการเปิดโอกาสให้ผู้พิการด้านต่างๆได้แสดงความสามารถเช่นผู้พิการทางตาเล่นเปียโนเพลงลอยกระทงได้อย่างไพเราะ ผู้ vive, าา system, ที่มือพิการสามารถเขียนผู้กันวาดรูปประดิษฐ์สิ่งของต่างๆได้งดงามไม่แพ้ผู้ที่มีอวัยวะสมบูรณ์การนำเทคโนโลยีมาประดิษฐ์อุปกรณ์ช่วยให้ผู้พิการดำรงชีวิตได้สะดวกสบายขึ้น เช่นรถนั่งไฟฟ้าสำหรับผู้พิการที่ใต้ล้อรถมีสายผ่านช่วยให้เคลื่อนรถขึ้นลงบันไดได้อวัยวะเทียมที่ใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นอกจากนี้ยังมีห้องจำลองสถานการณ์ให้ผู้เข้าชมได้ทดลองใช้ชีวิตแบบผู้พิการเช่นได้สัมผัสถึงความมืดสนิทและรับรู้สิ่งรอบข้างด้วยการดมกลิ่นการฟังและการสัมผัสการทดลองใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการและห้องฉายวิดิทัศน เกี่ยวกับผู้พิการที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ของโลกเช่นโฮเมอร์ผู้ประพันธ์มหากาฟอีเลียสซุนปินผู้แต่งตำราพิชัยสงครามพระเจนเจินพระสงฆ์จีนที่แม้ตาบอดแต่สามารถทุดงไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาถึงประเทศญี่ปุ่นบีทัวเฟนขีตากวีเอกของโลกที่ภายหลังหูหนวกสตีเฟนฮอกินที่ค้นคว้าทฤษฎีหลุงดำโทมัสเอดิสันที่หูพิการเคลลี่เฮนเลอร์ผู้พิการทางหูตา ผู้คิดค้นวิธีการศึกษาสำหรับคนพิการลุยส์เบรลผู้พิการทางตาที่ประดิษฐ์อักษรเบรลสำหรับคนตาบอดและประธานาธิบดีแฟรงคลินดีรูสเวลลของสหรัฐที่ขาพิการจากนั้นสมเด็จพระเทพร,รัตราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยนต์พระที่นั่งสเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาองค์การสหประชาชาติหัวข้อของศาลาองค์การสหประชาชาติคือโลกเดียวสหประชาชาติเดียว One Earth One UN ศาลานี้มีเนื้อที่3,000ตารางเมตรภายในออกแบบเป็นเสมือนม่านพืนหนึ่งเป็นภาพแผนที่โลกยามกลางคืนที่มีแสงสะท้อนนิทรรศการที่จะแสดงในศาลามุ่งเน้นให้ผู้ชมเข้าใจบทบาทของสหประชาชาติที่มีผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนครอบคลุมแง่มุมต่างๆคือเมืองกับสิ่งแวดล้อมเช่นรูปปั้นหมีขั้วโลกสัญลักษณ์ของการรณรงค์ลดโลกร้อนที่ตั้งอยู่ด้านหน้าศาลาเมือง การพัฒนาสังคมเมืองคือศูนย์กลางวัฒนธรรมและการศึกษาและเมืองคือกลไกสร้างสรรค์การพัฒนาเศรษฐกิจนอกจากนี้ยังแสดงถึงพัฒนาการและประสบการณ์ของระบบของ UN การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการบริหารจัดการเมืองซึ่งมีทั้งที่ประสบความสําเร็จและล้มเหลวศาลาองค์การสหประชาชาติไม่ได้แบ่งการจัดแสดงออกเป็นประเทศแต่เปิดให้องค์การที่สนใจสมัครเข้าร่วมจัดนิทรรศการ มีทั้งส่วนที่เป็นนิทรรศการทาวรที่จะจัดแสดงตลอดช่วง6เดือนของงานเอ็กซ์โปและนิทรรศการที่สับเปลี่ยนุนเวียนไปเช่นนิทรรศการการดำเนินงานขององค์การสหประชาชาติเกี่ยวกับองค์การสิ่งแวดล้อมโลกและองค์การแรงงานระหว่างประเทศนิทรรศการเกี่ยวกับการดำเนินงานขององค์การสหประชาชาตินอกจากนี้ยังมีเวทีนานาชาติสำหรับการอภิปรายเกี่ยวกับการพัฒนาเมืองความเข้มแข็งของอุตสาหกรรมโลกสีเขียวและงานการกุศลต่างๆ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะสามารถดึงดูดเมืองหรือเขตก,กว่าร้อยแห่งมาเข้าร่วมการประชุมหารือโอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนร,ราชสุดาสยามบรมราชกุม,มารีได้ทอดพระเนตรพิธีการชงชาของจีนซึ่งเป็นอ,องค์ประกอบทางวัฒนธรรมที่องค์การสหรประชาชาติเห็นว่าสำคัญและมุมจำลองเกี่ยวกับสถานการณ์ปัญหาต่างๆที่องค์การสหรประชาชาติเห็นความสำคัญจากนั้นสเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรศาลาประเทศเวียดนาม ศาลานี้มีพื้นที่1,000ตารางเมตรจัดการแสดงในหัวข้อการฉลองครบครอบ1,000ปีเมืองฮาลองฮานอยเนื่องจากปีนี้เป็นปีครบครอบ1000ปีการสถาปนามเมืองหลวงฮานอยหรือที่รู้จักกันในานามเดิมว่าฮาลองกำแพงด้านนอกศาลาล้อมด้วยไม้ไผ่ออกแบบให้มีลักษณะเป็นคลื่นคล้ายแม่น้ำที่โอบล้อมด้วยต้นไผ่แสดงถึงการใช้ชีวิตที่กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมของคนเวียดนามและไม้ไผ่ยังช่วยลดความร้อนที่เกิดจากแสงอาทิตย์ได้ ภายในศาลามีการแสดงทางวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของชนชาติเวียดนามสื่อถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาเมืองของเวียดนามเช่นการชักหุนน้ำ และการบรรเลงเพลงสมัยใหม่ด้วยเครื่องดนตรีพื้นเมือง ออจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยนต์พระที่นั่งสเสด็จพระราชดำเนินไปท่อไพระเนศศาลาบริษัทอู่ต่อเรือจีนซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำหงผู่นายกู้เวินติงผู้อุ่งในการศาลาบริษัทอู่ต่อเรือจีนเฝ้าทูลลองพระบาดรับสเสด็จศาลาบริษัทอู่ต่อเรือจีนจะแสดงในหัวข้อเรือที่ดีกว่าเพื่อเมืองที่ดีขึ้น ศาลานี้เดิมเป็นสถานที่ตั้งโรงงานต่อเรือเจียงหนานมีโครงสร้างอาคารเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมพื้นผ้าได้ต่อเติมส่วนโค้งของอาคารเข้าไปให้เปรียบเสมือนโครงกระดูกมังกรสื่อถึงจิตใจที่เข้มแข็งของอุตสาหกรรมชนชาติจีนภายในศาลาจะแสดงรูปภาพพัฒนาการของอุตสาหกรรมต่อเรือในนครเซี่ยงไฮ้ขั้นตอนการต่อเรือและเรือในอนาคตที่แสดงให้เห็นถึงแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมต่อเรือจีนในอนาคตที่อาจเป็นจริงได้ โอกาสนี้สมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรวีดิทัศน์เรื่องพัฒนาการของตสาหกรรมต่อเรือจีนและทรงพระดำเนินไปยังบริเวณดาดฟ้าของศาลาเพื่อทอดพระเนตรทิวทัศน์ของศาลาต่างๆที่ตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำหวงผู่พื้นที่งานมหกรรมเอ็กซ์โปโลกครั้งนี้แบ่งออกเป็น5โซนโซนเเป็นที่ตั้งของศาลาประเทศจีนและศาลาประจำชาติของประเทศในทวีปเอเชียยกเว้นประเทศตะวันออกเฉียงใต้ โซนบีเป็นที่ตั้งของศาลาของประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลุ่มประเทศโอเชเนียองค์การระหว่างประเทศฟิล์มพาวิเลียนศูนย์เอ็กซ์โปและศูนย์สันทนาการโซนซีนเป็นที่ตั้งของศาลาของประเทศในทวีปยุโรปอเมริกาและแอฟริกาโซนดีเป็นที่ตั้งของศูนย์ประสานงานและโซอนอ e ีเป็นที่ตั้งของโซนเมืองที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาและการบริหารจัดการ เวลา18นาิก30นาทีสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังพัตตคาร736โรงแรมแชงกรีลาปูตงร,รงพระราชทานพระราชบรลลังให้นายเปี่ยมศักดิ์มิลินทจินดาเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งและพระรยาถวายพระกระยาหารคำ่ำในโอกาสที่สเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแหมประเทศไทยรายงานจากนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีน